สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบฮะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดใช้บัตร Wecard สำหรับใช้ซื้อของออนไลน์ฮะ เพราะว่าบางคนนะเออก็คือยังไม่มีในเรื่องของบัตร เอ ที เอ็ม บัตร credit card ใช่ไหมครับ ก็คือก็จะไม่สามารถสมัครสมาชิกของช่องเราได้ฮะ ดังนั้นผมก็เลยทำคลิปนี้สอนขึ้นมาครับ ว่าเราจะทำยังไงฮะถึงจะสมัครสมาชิกช่องนี้ได้ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือแอปของเอ่อ e-wallet นะก็คือของ True Money นั่นเองนะครับอ่าคราวนี้พอเราดาวน์โหลดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ เราเปิดหน้าแอปขึ้นมาเนี่ย เราเจอหน้านี้เป็นอันดับแรกครับ คราวนี้เราจะไปตรงไหนต่อฮะอ่าเราก็จะมาเลือกที่ฉันตรงนี้นะฮะ ตรงมุมขวาล่างเนี่ยนะครับ เออ เป็น เป็นการเข้าไปดูข้อมูลของตัวเราครับ อ่า กดตรงนี้เป็นอันดับแรกฮะ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเมนูนี้มาใช่ไหมครับ เราก็จะทำการสร้างบัตร อ่า บัตรเนี้ยเขาเรียกว่าบัตร Wecard ฮะ ทำหน้าที่เหมือนกับบัตรเครดิตฮะ แต่จริงๆแล้วก็คือมันก็จะใช้เงินใน e-wallet ของเรานั่นเองครับ ที่เราเติมเข้าไปฮะ อ่า ตรงนี้นะ เราก็จะมาคลิกที่ Wecard ก่อนครับ ตรงนี้นะ พอเราเข้ามาแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ นี่ฮะ ฮะ เราจะมีหน้าตาคล้ายๆบัตรเครดิตขึ้นมาครับ เราก็จะกดสร้างนะครับ Virtual Wecard นั่นเองครับ นะ กดสร้างบัตรครับ กดตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำในขั้นตอนนี้นะครับ ในกระเป๋าเงินใน wallet ของเราเนี่ยจะต้องมีเงินอย่างน้อย สี่สิบ บาทนะ เพื่อที่จะเปิดใช้ Virtual Wecard ได้นะครับ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ อ่า คนที่เติมเงินเข้ามาไว้แล้ว สี่สิบ บาทเนี่ยนะครับ พอมันจะเข้ามาถึงหน้านี้ได้ พอเข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บ ในตรงช่องที่ให้เราพิมพ์เนี่ยนะครับ เราก็จะพิมพ์ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษลงไปฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็จะพิมพ์ชื่อของเราลงไปครับ เมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้ครับ อ่า เราก็จะมีปุ่มให้กดเปิดปิดบัตรนะฮะ ตรงนี้ครับ อ่า แล้วกดเปิดใช้บัตรซะนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะเข้าไปดูเลขบัตรกันครับ เพราะว่าในส่วนของเอ่อการกรอกข้อมูลในการซื้อของออนไลน์ หรือว่าอาจจะซื้อในเรื่องสิทธิประโยชน์ หรือว่าการสมัครสมาชิกช่องเนี่ยนะฮะ เราจะต้องจำเป็นต้องใช้ข้อมูลพวกนี้ครับ เออ เราจะไปกดเข้าไปดูบัตรกันครับ อ่า คราวนี้ครับ ใน อ่า ในส่วนของตัวบัตรนะฮะ ในลูกศรแรกที่ผมชี้ลงไปเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเลข สิบหก หลัก คือตัวเลข สิบหก ตัวครับ ก็คือเป็นเลขของบัตรนั่นเอง ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องใช้เลขตรงนี้ในการเข้าไปกรอกนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเนี่ยนะครับ อ่า วิดีโอต่อไป ผมจะสอนวิธีการสมัครสมาชิกช่องโดยการเนี่ย E-wallet เนี่ยแหละครับนะครับ เอาละคราวนี้ในส่วนของตัวที่ผมชี้ตรงนี้คือวันหมดอายุ ไอ้วันหมดอายุนี่แหละครับสำคัญตรงนี้นะ เออ ตรงนี้เราต้องเอาไปกรอกด้วยเช่นเดียวกันครับ และตัวสุดท้ายที่จำเป็นก็คือตัว ซี วี ซี รหัส ซี วี ซี สาม ตัวนี้จำให้ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ยืนยันเวลาที่เราใช้บัตรนะครับ ในการผ่านการซื้อออนไลน์อะไรนั่นเองนะครับ เออ เราจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลตัวนี้ลงไปเพื่อยืนยันว่าฉันถือบัตรนี้จริงๆฮะ อ่า คราวนี้สิ่งที่เน้นย้ำเลยว่า สาม อย่างบนบัตรนี้ที่ผมบอกนี่นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับในการซื้อของออนไลน์ฮะ โอเค คราวนี้การเปิดบัตรของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนยังไม่เข้าใจยังไง ถามขึ้นมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ